สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ้านสวนชินโชติพาเพลินค่ะ บ้านสวนไปได้ต้นนี้มาค่ะคุณผู้ชม เขาเรียกว่า ต้นช้อนเงินช้อนทอง ตระกูลตระกูลต้นไทรค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ ลูกของเขา มะเดื่อน้อยค่ะคุณผู้ชมมะเดื่อย่อมย่อม นี่ค่ะ ต้นช้อนเงินช้อนทองเป็นไม้มงคลค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ เป็นต้นไม้ทรงพุ่มค่ะ เป็นต้นไม้ทรงพุ่ม ถ้าเราปลูกใส่กระถางเขาไม่มีอาหารกินเพียงพอก็จะเป็นไม้แคะเนาะก็จะสวยงามอีกแบบนึง นี่ค่ะ นี่ค่ะ บ้านสวนจะชำใส่กระถางไว้ค่ะ กดลงแน่นๆค่ะคุณผู้ชม เพราะว่าเราเป็นการเสียบเนาะเดี๋ยวเขาจะคอนแคนค่ะ ต้นช้อนเงินช้อนทองเป็นไม้มงคลค่ะคุณผู้ชม อันนี้คือต้นสาลิกาค่ะคุณผู้ชม ต้นสาลิกานี่ค่ะ เป็นไม้มงคลเหมือนกันค่ะคุณผู้ชมนี่ค่ะ แต่เป็นสาลิกาอะไรต้องไปหาข้อมูลอีกทีค่ะ นี่ค่ะ เดี๋ยวบ้านสวนจะชำใส่กระถางไว้นะคะ ติดไม่ติดค่อยว่ากันอีกทีค่ะ ต้นไม้ถ้าเราชำใส่กระถางถ้าเขาติดนะใบเขาก็จะสดชื่นค่ะ ใบเขาจะสดชื่น ใบเขาจะไม่เหี่ยว เราชำไว้แบบนี้แล้วเราก็เอาไว้ในร่มค่ะ ชำไว้ก่อนค่ะคุณผู้ชมค่ะ ติดไม่ติดค่อยว่ากันอีกทีเนาะ ค่ะ เราชำแล้วกดแน่นๆค่ะ ค่ะ เป็นไม้มงคลค่ะคุณผู้ชม อยู่บ้านปลูกต้นไม้นี่แหละค่ะผ่อนคลายคลายเครียดค่ะ ใบสวยค่ะ แล้วบ้านสวนก็มีกระถางเล็กๆอยู่นะคะนี่ค่ะ บ้านสวนก็จะจิ้มไว้เนาะนี่ค่ะ ค่ะ จิ้มไว้ก่อน ค่ะกดลงเลยค่ะ เราจิ้มไม้เนี่ยก็ต้องกดแน่นๆเพราะว่า ไม่ให้เขาคลอนแคลนค่ะ นี่ค่ะ ต้นช้อนเงินช้อนทอง กระถางนี้บ้านสวนก็จะจิ้มต้นสาลิกานี่ค่ะ จิ้มลงไปเลยค่ะแล้วก็กดแน่นๆ ถ้าเขาติดใบเขาก็จะสดชื่นค่ะคุณผู้ชม ค่ะ ถ้าเราปลูกลงดินก็จะได้ไม้พุ่มสวยค่ะ ถ้าเราปลูกใส่กระถางก็จะเป็นไม้แคะเนาะ ความเจริญเติบโตก็จะไม่เท่าไหร่ ถ้ากระถางใหญ่ก็จะต้นใหญ่ ถ้ากระถางเล็กก็จะแค่แกน ก็จะสวยไปอีกแบบค่ะ กดแน่นๆค่ะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชม ปลูกเสร็จแล้วเราก็เอาไว้ในร่มค่ะ นี่ค่ะ ไม่ใช่ปลูกเนาะ ชำค่ะ มารดน้ำค่ะ ติดไม่ติดก็ว่ากันอีกทีค่ะ เดี๋ยวค่อยว่ากันอีกทีเนาะ นี่ค่ะ เศษใบไม้ที่มันร่วงหล่นก็ เก็บไปใส่วงล้อรถค่ะ เก็บไปใส่วงล้อรถเอาไว้ ลอง ก้นกระถาง ไว้ปลูกผักหน้าหนาวค่ะคุณผู้ชมนะคะ ชำต้นไม้เสร็จแล้วค่ะ กวาดใบไม้ไปกองไว้ กว่าหลานจะหลับ มินจูกับฟอร์จูนกว่าจะหลับห้าโมงค่ะ ตื่นตั้งแต่ตี ตีห้ากว่าๆหกโมงประมาณหกโมง เด็กฉลาดสมัยเนี้ยเด็กฉลาดมากกว่าจะหลับ เพิ่งหลับค่ะ พอหลับ ยายก็รีบมานี่ค่ะ มาชำต้นไม้ มาทำคลิปค่ะทำคลิปให้คุณผู้ชมได้ชมกัน เราก็ชอบปลูกต้นไม้ด้วยแล้วก็ทำคลิปด้วย ก็แลกเปลี่ยนแลกแลกเปลี่ยนกับเพื่อนๆนั่นแหละค่ะ เพื่อนๆทำอะไรก็บ้านสวนก็เข้าไปดูไปชื่นชม เพื่อนๆก็ชอบปลูกต้นไม้หรือชอบทำสวนเหมือนเราก็เข้ามาชมเรา เป็นการแลกเปลี่ยนกันค่ะคุณผู้ชม ช่องน้อยๆอย่างเรานี่คนเข้ามาชมน้อยค่ะ ทำแต่ละคลิปนี่ก็ สามสิบ สามสิบคนสามสิบครั้ง กลุ่มเพื่อนๆนั่นแหละค่ะ เราก็เป็นคนชาวบ้านธรรมดาเนาะ เราทำอะไรเนี่ยเราก็ แค่อยากนำเสนอในสิ่งที่เราทำแต่ละวัน สิ่งที่เราชอบ เพื่อนที่ชอบเหมือนเราก็เข้ามาดู มาคอมเมนต์ มาชื่นชม แลกเปลี่ยนกันค่ะคุณผู้ชมแล้วเราก็ จะได้เก็บวิดีโอของเราไว้ชม ตอนเราทำอะไรไม่ไหวแล้ว แล้วก็ไว้ให้ หลานเราชม ถ้าไม่มีใครชมก็ อย่างน้อยลูกหลานเรา ก็มีค่ะ อนาคตวันข้างหน้า เราฝากคลิปวิดีโอนี้ไว้องค์กรใหญ่ๆ เก็บไว้ไม่เสียหายไปไหนอยู่ในนั้นแหละค่ะ ปลูกเสร็จแล้วค่ะคุณผู้ชมชำชำเนาะไม่ใช่ปลูกเนาะ สวยงามมากค่ะ นี่ค่ะไปเอามาจากบ้าน ช้อนเงินช้อนทองบ้านพี่สาว พี่สาวสามี พุ่มใหญ่มาก อันนี้บ้านเพื่อนพุ่มใหญ่มาก เขาบอกให้เอามาเยอะๆ นี่เอามาลองก่อนค่ะ มาค่ะคุณผู้ชม เหนื่อย อากาศร้อนมากินแตงโมก่อนค่ะ หวานเย็นชื่นใจค่ะ อืม แตงโมคลายร้อน <laughs> เย็นฉ่ำหวาน หวานมากก็ไม่ดี เบาหวาน <laughs> เป็นเบาหวาน <laughs> สามเดือนเจอหมอทีนึง ไปตรวจมาเดือนที่แล้ว น้ำตาลเหลือ ร้อยสามสิบห้า เดือนสามเดือนก่อนนู่น สองร้อย <coughs> ทีนี้น้ำตาลลงเหลือ ร้อยสามสิบห้าหมอบอกว่าป้าดีแล้วให้ลงเหลือร้อยยี่สิบนะ ให้ลงเหลือร้อยยี่สิบจะจะดีเลย หมอเขาบอก ให้ป้าควบคุมน้ำตาลหน่อย เขาก็ถามว่า น้ำตาลป้าขึ้นเรื่องอะไรกินข้าวเหนียว กินข้าวเหนียวนี่ขึ้นมากเลยค่ะคุณผู้ชม ก็เลยไปตรวจเบาหวานมารุ่นนี้ไม่ค่อยกิน จะกินข้าวเจ้า ส่วนมากจะกินข้าวเจ้าข้าวเหนียวก็จะนึ่งให้ฟอร์จูนแล้วก็ยายก็จะกินมั่งแต่ก็ไม่ไม่ได้กินเยอะ ทำคลิปมานานแล้วค่ะ ขอบคุณเพื่อนๆที่แวะเข้ามารับชมนะคะ ขอบคุณทุก คอมเมนต์และทุกกำลังใจขอบคุณที่ ชมจนจบคลิป คลิปนี้ขอลาคุณผู้ชมทุกท่านไปเพียงแค่นี้ก่อนคลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีค่ะ